Audio Jungle. Audio Jungle.
เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สภานักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ วังชมพูวิทยาคม ได้มีการจัดกิจกรรมรับน้องอย่างสร้างสรรค์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้การดูแลของดรณัฐนภัสบุญยอด รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูฝ่ายกิจกรรมนักเรียน โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เข้าร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมทั้งหมดเป็นความคิดของสภานักเรียน จากนั้นนำไปขออนุญาตรองผู้อำนวยการโรงเรียนในการจัดกิจกรรมรับน้องปีนี้แบ่งออกเป็นสี่ฐานประกอบด้วยฐานลูกโป่งน้ำที่สื่อถึงให้มีความสามัคคีกันระหว่างพี่กับน้อง ฐานที่สองเป็นฐานลำเลียงลูกโป่งน้ำโดยรุ่นพี่จะให้ลูกโป่งน้ำน้องก็จะดูแลลูกโป่งน้ำเป็นอย่างดี เปรียบเสมือนรุ่นน้องรักรุ่นพี่จะไม่ทำให้ลูกโป่งแตก ตามด้วยฐานทำตามคำสั่งรุ่นพี่ โดยรุ่นพี่จะออกคำสั่งให้รุ่นน้องทำตามเช่นไปทางซ้าย หรือเดินหน้าถอยหลังเป็นต้น และฐานสุดท้ายเป็นการโยนลูกโป่งน้ำคือการให้นักเรียนนำลูกโป่งน้ำวางบนชายเสื้อที่สวมใส่อยู่และโยนให้กับเพื่อนอีกคน เพื่อสร้างความสามัคคีเพื่อให้รุ่นพี่รักรุ่นน้องและรุ่นน้องเกิดความรักรุ่นพี่ทำให้เกิดความรักความผูกพันและความสามัคคีในโรงเรียน